สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ D-Man Talk นะครับ วันนี้อยู่กับผมโจเฟอร์นะครับ หรือคุณจะเรียกผมว่าจานเฟอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิชา Marvel Multiverse นะครับ ในบทแรก ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญไปเริ่มกันได้เลยครับ จักรวาล Marvel Multiverse ถือกำเนิดมาจากวังวนแห่งการทำลายและกำเนิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งก่อนหน้าจะมีจักรวาล MCU นะครับ มันมีจักรวาลก่อนหน้านั้น ซึ่งการกำเนิด Marvel Universe ก็เหมือนใน comic เลยนะครับ การกำเนิดจักรวาลนี้ จะอธิบายให้เข้าใจก็คือเราต้องเปรียบเปรยหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ เราทุกคนนั้นอาศัยอยู่ในตัวของเหล่า Eternity ทั้งหลาย ซึ่งเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตระดับ cosmic นั่นแหละครับ และพวกเขานั้นก็มีตัวตนอยู่ทั้งหมด ถ้าในล่าสุดน่าจะเป็น สิบ มั้ง สิบ cosmos ด้วยกันมั้ง แต่ว่าล่าสุดเนื้อเรื่องล่าสุดเนี่ยก็อยู่ในยุคที่ เจ็ด กับ แปด เนี่ยแหละครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้แหละฮะ เอาง่ายๆให้นึกถึงกาแล็กซี่ก็ได้ กาแล็กซี่ก็จะมีหมู่ดาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะ และข้างในกาแล็กซี่ก็จะมีพวกดาว อันนี้ก็เหมือนกันในตัว Eternity หนึ่งตน ตนที่หนึ่ง ตนที่สอง ตนที่สามอะ ที่มันเหมือนกับ Multiverse ก่อนหน้า ก็ข้างในก็จะมีเหล่าสิ่งมีชีวิตมากมาย ดาวอาศัยอยู่อะไรประมาณนั้น ซึ่งมนุษย์เราทุกคนนั้นอาศัยอยู่บนตัวของ Eternity พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ก่อนกำเนิดจักรวาลใหม่ขึ้นมา มันมีแต่เพียงความว่างเปล่า จนกระทั่งมาเกิดการระเบิดบิ๊กแบงขึ้นมา และนั่นคือจุดจบของจักรวาลเก่าเพื่อเริ่มต้นจักรวาลใหม่ ทำไมล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าจักรวาล Marvel Multiverse อยู่ในวงวนแห่งการกำเนิดใหม่และการทำลายล้าง ทำลายล้างและเกิดใหม่ การที่จะกำเนิดจักรวาลใหม่ได้ มันต้องต้องยืมพลังงานจากจักรวาลเก่าก่อนหน้านี้ฮะ เพื่อมาสร้างเป็นจักรวาลใหม่ และสิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือ Big Bang และเมื่อจักรวาลนั้นถือกำเนิด เหล่า Celestial ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็รวบรวมพลังงานจากดาวที่เป็น host มาสร้างเป็นดวงอาทิตย์ ปลดปล่อยแรงดึงดูด ความร้อนแสงสว่างให้กำเนิดกาแล็กซี่ใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือเหล่า Celestial นั้นเขาจะไอ้นี่นะฮะ เขาจะเป็นทำการสร้างดาวขึ้นมา พอสร้างดาวเสร็จปุ๊บ เขาก็ทำการฝังตัวเอง ฝังไข่เอาไว้ในแต่ละดาว แต่ละดวงดาว อ๋อเนี่ยคือหลังจากที่มันฝังไว้เป็นดาวปุ๊บ เหล่า Celestial ก็จะถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็มีหน้าที่ในการแบบว่าสร้างพลังงานแสงอาทิตย์ต่อไป ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวดาวต่างๆ อะไรประมาณนี้ เมื่อกาแล็กซี่นั้นถือกำเนิดขึ้นมาสิ่งที่ตามมาต่อนั้นก็คือสิ่งมีชีวิตฮะ ทุกๆพันล้านปีต้องมี Celestial ถือกำเนิดขึ้นมาครับ ถ้าไม่มีเหล่า Celestial ในกาแล็กซี่ก็จะอยู่ในความมืด และสิ่งมีชีวิตก็จะตายลง Arishem the Just ที่เป็นผู้นำของเหล่า Celestial ได้เอาเมล็ดไปฝังไว้ในแต่ละดาวทั่วกาแล็กซี่เพื่อให้กำเนิด Celestial Ego the Living Planet ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผลงานที่ล้มเหลว เพราะแทนที่เขาจะออกมาเป็นตัวฟักจากดาว แต่เขาดันกลืนกินกันทั้งดาว แล้วก็กลายเป็นดาวมีชีวิตขึ้นมาแทน กลายเป็น Celestial ชั้นล่างไป แต่แน่นอนว่า Celestial นั้นมีพลังระดับ cosmic ยังไงก็สามารถตายได้เช่นกัน เช่น ตัวหนึ่งที่หัวขาดและกลายเป็น Knowhere ในอนาคต อย่างที่ผมบอกไปนะก่อนที่จะจักรวาลถือกำเนิดขึ้นมา มันมีแต่ความมืดมิดก่อนจะมีแสงคือมีแต่ความมืดมิด มีแต่ความว่างเปล่า และในความมืดมิดเหล่านั้นก็มีสิ่งมีชีวิตก่อนหน้าที่อาศัยอยู่แล้ว ซึ่ง Dark Elf ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย เพราะว่าถ้าตามที่เล่าในทอสองคือเอ่อความมืดมิดมันให้กำเนิด Dark Elf Dark Elf มันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่อยู่ก่อนหน้าที่แสงสว่างจะมาแล้ว และพอแสงสว่างมาปุ๊บด้วยฝีมือของ Celestial พวก Dark Elf ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ พวก Dark Elf ต้องการให้จักรวาลทั้งหมดกลับสู่ความมืดมิดอีกครั้ง เลยพยายามจะใช้ Reality Stone เพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง แต่ว่าเราก็รู้กันดีว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แผนการได้ถูกหยุดยั้งเอาไว้โดยราชาบอแห่งแอสการ์ด การกำเนิดของจักรวาลนั้นให้กำเนิด Infinity Stone ขึ้นมา มณีหกสีที่มีพลังมหาศาลที่สุดในจักรวาล Mind Stone Space Stone Reality Stone Power Stone Soul Stone Time Stone ดาบเนโคซอสนั้นคือดาบโบราณที่ถูกส่งต่อกันมานับตั้งแต่ยุคกำเนิดเวลา หรือก็คือช่วงกำเนิดจักรวาล มันคือดาบที่สามารถฆ่าเทพเจ้าลงได้ ฆ่าสิ่งมีชีวิตระดับ cosmic ได้ และเป็นดาบที่ผู้ใช้จะถูกมันครอบงำและกัดกิน ฆ่าผู้ใช้ดาบไปเรื่อยๆ ก็คือใครใช้ดาบอันนี้ก็จะเตรียมตัวตายได้เลยฮะ ซึ่งใน comic ฮะ ดาบเล่มนี้ฮะ มันถือกำเนิดมาจากเงาของเนานะครับ เนาก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในความมืดมิดก่อนหน้านะครับ และเขาเป็นผู้สร้างเหล่าสายพันธุ์ Symbiote ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ใน MCU ยังไม่มีการโผล่มานะครับว่าเนามาจากไหน แต่ใน Multiverse โลกคู่ขนานอื่นนั้นมีเหล่า Symbiote อยู่ เนานั้นเขาจะได้ใช้ดาบนี้ในการฆ่า Celestial เพราะอยู่ดีๆ พวกเขาก็มาทำการสร้างดาวเคราะห์แสงสว่างเฉยเลย ทำลายความสงบสุขที่เขาอยู่อย่างมีความสุข และเหล่า Celestial นั้นที่หัวขาดตัวนั้นก็คือตัวที่กลายเป็น Knowhere ในอนาคตครับ ฐานของทีม Guardian of the Galaxy แต่ใน MCU ยังไม่ได้บอกนะครับว่าใครเป็นคนฆ่า Celestial ตัวนี้ และบริบทสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในความมืดก่อนหน้านี้ ก็เปลี่ยนเป็น Dark Elf แทน Dark Elf นั้นอยู่ในความมืดก่อนที่จักรวาลจะมีแสงสว่าง อ่า มาต่อนะฮะ หลังจากที่มี Celestial สร้างดาวโลกมาแล้วฮะ หลังจากที่มีดาวต่างๆอะไรมากมายแล้ว และดาวต่างๆปุ๊บก็มีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดฮะ และการที่ Celestial จะถือกำเนิดได้สมบูรณ์ครับ เขาต้องกินสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาของดวงดาวที่เป็น host เอาไว้นะฮะ แต่ว่ามันยากตรงที่การที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานั้นจะเติบโต และถือกำเนิดขึ้นมากมายครับ ในธรรมชาติในแต่ละดวงดาวมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ล่าของตัวของดาวดวงนั้นอยู่ฮะก็คือในดาวดวงหนึ่งก็จะมีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นักล่า ซึ่งคอยฆ่าสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศอยู่ และพอมันฆ่าปุ๊บก็จะทำให้การเกิดการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตภูมิปัญญานั้นเข้าสู่ความสูญพันธุ์ แล้วมันก็จะขัดขวางแผนของเหล่า Celestial และเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนอาริเชมเลยได้ทำการสร้าง Deviant ขึ้นมานะครับ แต่ว่า Deviant นั้นเป็นการสร้างที่ทำมาดีมากเกินไป เพราะหลังจากที่ Deviant กำจัดผู้ล่าบนดาวแล้วมันก็ได้วิวัฒนาการจนมีสติสัมปชัญญะ แล้วมันก็ได้กลายเป็นผู้ล่าซะเอง พอมันกลายเป็นผู้ล่าบนดาวดวงนั้นมันทำให้อลิเชมนั้นต้องสร้างเหล่า Eternal ขึ้นมา ซึ่ง Eternal ก็คล้ายๆกับหุ่น แอล เอ็ม ดี หุ่นยนต์อวกาศชีวะจักรกลนั่นแหละครับ ที่มันไฮเทคกว่าพวกหุ่นยนต์ทั่วไปบนโลกเท่าไหร่ อลิเชมนั้นส่ง Eternal ไปทั่วดาวในกาแล็กซี่เพื่อทำการฆ่า Deviant ให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน และพัฒนาเหล่าสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นให้ฉลาดตามแผนที่วางไว้ แต่มีสิ่งเดียวที่พวก Deviant ต้องการก็คือการมีชีวิตรอด พวกเขาต้องการมีชีวิตรอด เพราะแต่ละครั้งหลังจากเหตุการณ์ Emergence หรือก็คือเหตุการณ์ที่ Celestial นั้นถือกำเนิดจากดาวที่เป็น host เหล่า Deviant จะตาย ซึ่งต่างกับเหล่า Eternal เหล่า Eternal นั้นเชื่อมต่อกับ Celestial ที่ถือกำเนิดขึ้นมา และทำให้เหล่า Eternal นั้นมีชีวิตรอดทุกครั้ง แต่ Deviant นั้นกลับกัน พวกเขาจะตายทันทีเมื่อ Celestial ถือกำเนิด ซึ่งเหล่า Deviant นั้นไม่ปลื้มและไม่ชอบอยู่แล้ว หลังจากที่เหล่า Eternal นั้นรอดตายนะ พวกเขาก็จะกลับสู่ World Forge ซึ่งความทรงจำของแต่ละคนแต่ละ Eternal ก็จะถูกเก็บเอาไว้เพื่อนำมาศึกษาสิ่งมีชีวิต แล้วพวกเขาก็จะทำการ reprogram ขึ้นมาใหม่ พอ reprogram ขึ้นมาปุ๊บก็ส่งไปทำภารกิจดาวที่ดาวอื่นต่อ คอยสร้างสิ่งมีชีวิตปัญญา คอยให้คำแนะนำอะไรพวกนี้คอยเฝ้าดูเพื่อรอเวลาให้เกิดเหตุการณ์ Emergence เพื่อที่ Celestial จะถือกำเนิดขึ้นมา แต่ว่าก็จะมีเหล่า Eternal นะครับที่มีการ reset ผิดพลาดที่เขาจำความทรงจำจากก่อนหน้านี้ได้ เขาก็จะมีความทรงจำที่มากเกินไป แล้วก็ทำให้ควบคุมสติไม่ได้ แล้วก็จะเข้าหันทำร้ายคนอื่นนะครับณที่โลกนะครับมันมีคัมภีร์เวทมนต์ Darkhold ครับมันมีคัมภีร์เวทมนต์ Darkhold ครับแต่ก่อนที่จะมีคัมภีร์เวทมนต์ Darkhold ครับตัว Darkhold นั้นได้ถูกสลักบนภูเขาที่วาดากอนะครับซึ่งอันนี้มันถูกสลักโดยคาทอนนะครับมารตนแรกครับเมื่อช่วงกาลนานมาแล้ว ใน comic คาทอนนั้นก็จะเป็นถึง Elder God นะครับเขาเป็นถึงสิ่งมีชีวิตเทพเจ้าอะไรประมาณนี้รุ่นเก่าเลยของเก่าแก่มากๆเลย ซึ่งมีส่วนในการบูรณะสร้างโลกคอยอะไรประมาณนี้นั่นแหละฮะสร้างโลกนี่ไม่ได้หมายถึงกับสร้างดวงดาวนะ แต่มันอารมณ์แบบว่าสร้างพื้นหญ้าสิ่งมีชีวิตอะไรประมาณนั้นนะและที่หุบเขาวาดากอก็จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเลยเนื้อหาของ Darkhold ถูกสลักบนหุบเขา และมันก็จะมีคำทำนายในอนาคต Scarlet Witch แล้วก็ Billy Maximoff ซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ามันมีคำทำนายหนึ่งอยู่ของ Scarlet Witch นั่นก็คือถ้าเขาไม่ใช่ผู้ทำลายล้าง Multiverse เขาก็จะได้เป็นผู้ปกครอง ถ้าไม่ได้ปกครองก็ทำลาย ซึ่งอันนี้เราต้อง ดูกันอีกที และในหุบเขาวอร์ดกอร์ก็จะมีลูกสมุนของคาทอนที่คอยเฝ้าอยู่ที่นั่น พวกเขานั้นต่างรอคอยสกาเลตวิชมาเติมเต็มคำทำนายโชคชะตาของเธอ ซึ่งอันนี้เราต้องรอดูอีกที แต่อันเนี้ยคำทำนายเรื่องสกาเลตวิชเนี่ย อันเนี้ยอาจจะเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ในหนังเดดพูลสามที่เอ่อมันมีเคยมีข่าวลืออยู่ มันมีข่าวลืออยู่ว่าในเดดพูลสามนั้นจะเป็นการจะเป็นการป่วนจักรวาล Marvel Fox และวันด้าวันด้าก็จะไปโผล่วันด้าของ Earth แปดสามแปด ก็จะไปได้ไปได้มีบทในหนัง Deadpool สาม ด้วย แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงคล้ายๆ Event House of M เลยอะไรประมาณนั้น แล้วก็มันเป็นการป่วนจักรวาลสุดๆ ซึ่งอันนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ